คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ขณะนี้ก็ได้แทรกเข้าไปในชีวิตประจำวันของคนหลากหลายรูปแบบนะคะแต่ว่า AI เองก็มีปัญหาในเชิงการทำงานเช่นเดียวกันโดยเฉพาะในเชิงทัศนคติหมายความว่าอย่างไรคิดยกกำลังสองคืนนี้พบกับดร.สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะ อาจารย์คะ AI ที่ว่าฉลาดฉลาดแล้วก็ยังต้องปรับในแง่ของนิสัยหรือว่าทัศนคติของ AI เหรอคะ
ใช่ครับ AI มีปัญหาทัศนคติไม่ดีเยอะมากนะครับ แล้วกำลังจะถูกจับไปปรับทัศนคติโดยยุโรปนะครับกำลังจะออกกฎหมายควบคุม AI ครับให้มีทัศนคติที่ดีเป็น AI ที่เชื่อถือได้ครับ โดยจะแบ่งเกรด AI นะครับตามความเสี่ยง 3 กลุ่มครับ กลุ่มที่เป็นอันตรายมากนะครับก็จะห้ามใช้เลย กลุ่มที่เสี่ยงสูงนะครับจะกำกับดูแลใกล้ชิดครับ ส่วนกลุ่มที่เสี่ยงน้อยก็ถือว่าไม่ต้องกำกับดูแลเข้มงวดก็ได้ครับ นี่คือพัฒนาการสำคัญ ถ้าเกิดยุโรปออกกฎหมายฉบับนี้ออกมาได้จริงๆครับ จะเกิดผลสะเทือนไปทั่วโลกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูกันก่อนครับว่า AI จะถูกปรับทัศนคติอย่างไรครับคุณณัฐาครับ
แล้วทัศนคติของ AI ที่ว่ามีปัญหาแล้วต้องปรับเนี่ยคืออะไรคะ
ที่ปรากฏเป็นข่าวใหญ่โตเลยนะครับ ก็คือ AI มีทัศนคติเหยียดผิวครับ โดยเฉพาะมีสารคดีนะครับที่ฉายทาง Netflix ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นเป็นรูปหน้ากากสีขาวนะครับ เพราะว่าคนที่สร้างเกี่ยวข้องกับสารคดีเรื่องนี้นะครับ เขาได้ทดลอง AI และเขาก็พบว่าตัวเขาเองนะครับ ไม่สามารถให้ AI ดูหน้าเขาแล้วเป็นผู้เป็นคนได้ เพราะว่า AI ดูหน้าคนผิวดำไม่ออกครับ เขาจึงเอาหน้ากากสีขาวมาใส่ พอใส่หน้ากากสีขาวก็พบว่า AI รู้จักเขาทันทีเลยครับ นี่ก็คือตัวอย่างว่า AI เหยียดผิวลึกๆนะครับ มองไม่เห็นว่าคนดำเป็นผู้เป็นคนได้ แล้วการทดลองนะครับก็พบว่าให้ AI นะครับไปดูรูปของผู้หญิงกับผู้ชายนะครับที่เป็นคนผิวขาวและคนผิวดำพบว่าทายคนผิวขาวส่วนใหญ่ถูกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่เห็นคนผิวดำแล้วงงๆครับไปต่อไม่ค่อยเป็นครับ นี่คือตัวอย่างการเหยียดผิวอ้อมๆนะครับของ AI ครับหรือเหยียดผิวแบบโจ่งแจ้งนะครับก็คือแชทบอทที่ Microsoft เคยใช้แล้วต้องเลิกไป เพราะว่าแชทบอทตัวนี้นะครับสุดท้ายไปสนับสนุนพวกนาซีครับนี่คือตัวอย่าง AI ที่มีปัญหาทัศนคติเหยียดผิวครับทั้งหมดนี้ก็เกิดขึ้นจากข้อมูลที่ใช้สอน AI มันเป็นข้อมูลที่มีปัญหาครับคุณณัฐาครับ
แต่สำหรับภาครัฐในบางประเทศก็ได้ติดตั้งระบบ AI แล้วเพื่อที่จะตรวจสอบหรือว่าควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคมนะคะตรงนี้ถือว่าเป็นปัญหาไหมคะอาจารย์
บางรูปแบบก็ยอมรับได้นะครับ แต่ว่ากฎหมายของยุโรปที่กำลังจะออกมานะครับ จะบอกว่า ห้ามใช้ AI ในบางสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความเสี่ยงสูงที่จะละเมิดสิทธิของประชาชนครับ ยกตัวอย่างเช่นในอังกฤษที่คุณณัฐาเคยไปเรียนหนังสือมาเนี่ยนะครับ ในลอนดอนเนี่ยมีรถนะครับไปติดตั้งกล้องวงจรปิดนะครับ แล้วก็ดูคนเดินผ่านไปผ่านมาว่าคนเหล่านั้นมีโอกาสเป็นอาชญากรหรือว่าเป็นผู้ก่อการร้ายหรือไม่ แล้วก็พยายามไปจับคนโน้นคนนี้และผิดคนเยอะมากนะครับ จึงเป็นปัญหาใหญ่ เขาจึงห้ามว่าต่อไปห้ามใช้ระบบจดจำหน้าคนนะครับไปติดตั้งในที่สาธารณะครับ ประเทศจีนนะครับก็มีโครงการซึ่งอาจไปไกลกว่านั้นอีกนะครับ โดย ใช้กล้องวงจรปิดและก็ข้อมูลต่างๆ แล้ว AI มาประมวลผลว่าใครมีความประพฤติในที่สาธารณะไม่ดีนะครับ เช่น ไม่ข้ามทางม้าลายต่างๆ เป็นต้นนะครับ ฝ่าไฟแดงอาจจะถูกตัดคะแนนทางสังคมครับ พอถูกตัดคะแนนแล้วก็อาจจะหมดสิทธิ์ในการไปเรียนต่อนะครับ หมดสิทธิ์ในการขึ้นรถไฟขึ้นเครื่องบินต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นใหญ่ เพราะมันมีความผิดพลาดในการวินิจฉัยแบบนี้เกิดขึ้นได้ครับ ทางยุโรปก็เลยห้ามเหมือนกันว่าแบบนี้ห้ามเอา AI มาใช้เช่นเดียวกันครับ
จริงๆการมี AI เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตของคนนะคะน่าจะเป็นเป้าหมายแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ควรจะลดความเสี่ยงของการใช้ AI อย่างไรคะอาจารย์
นอกจากกลุ่มห้ามโดยเด็ดขาดแล้วนะครับ มีกลุ่ม AI ที่อาจจะมีประโยชน์นะครับ แต่มันก็มีความเสี่ยงสูงครับ เช่นรถยนต์ขับได้ด้วยตัวเอง ขับด้วย AI นะครับ แต่ก็ปรากฏว่าแม้ส่วนใหญ่จะค่อนข้างปลอดภัย แต่มันก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเป็นระยะระยะเหมือนกัน จึงมีความจำเป็นต้องกำกับดูแลนะครับ ว่ารถยนต์ที่ใช้ AI เหล่านี้ก่อนจะวางตลาดนะครับ ต้องมีการตรวจสอบที่ดีก่อนนะครับ ไม่ใช่จากบริษัทผู้ผลิตรถยนต์นั่นเอง แต่ต้องมีผู้เชี่ยวชาญภายนอกเข้าไปตรวจนะครับ และเมื่อวางขายในตลาดแล้ว ต้องมีการติดตามดูหลังการขายด้วยว่ายังปลอดภัยอยู่หรือไม่ครับ เพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นต่อสังคมครับ
เรื่องที่สำคัญก็คือจะทำยังไงไม่ให้ AI มาละเมิดสิทธิของคนตรงนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ต้องระวังอย่างมากเลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ AI ไปเลือกปฏิบัติกับคนบางกลุ่มมากมายครับ คล้ายๆกับตัวอย่างเหยียดผิวที่เราคุยกันมานี่นะครับ มีตัวอย่างว่า AI ไปเลิกจ้างครูนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้การประเมินครูในสหรัฐอเมริกานะครับ ใช้ AI นะครับมาตัดสินว่าครูคนนี้ควรได้รับการต่อสัญญาหรือไม่ ปรากฏว่ามีครูที่สอนดี แต่ไม่ได้รับการต่อสัญญา เพราะ AI มองว่าสอนไม่ดีนะครับ หรือไปกลั่นกรองนะครับว่าควรปล่อยเงินกู้ให้ใครหรือไม่ ซึ่งก็พบว่าคนผิวสีนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้เงินกู้ครับ หรือแม้กระทั่งสมัครงานนะครับ ถ้าชื่อเหมือนคนผิวดำ AI ก็กลั่นกรองเอาใบสมัครงานนั้นโยนทิ้งถังขยะไปก่อน เลยไม่มีโอกาสได้งาน เหล่านี้คือการเลือกปฏิบัติครับ เพราะฉะนั้นกฎหมายของยุโรปนะครับบอกว่า ถ้าเอาข้อมูลมาใช้นะครับกับ AI เหล่านี้ต้องระมัดระวังว่าข้อมูลนั้นมีความถูกต้องครับเป็นข้อมูลที่ไม่มีอคตินะครับต้องทดสอบก่อนการใช้และต้องทำระบบที่โปร่งใสอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ
คือโดยรวมเนี่ยก็คือจะต้องปรับทัศนคติของ AI แต่ก็หมายถึงการไปปรับทัศนคติของคนที่คิดค้นคนที่พัฒนา AI ใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับ AI นะครับมีประโยชน์เยอะครับแต่ว่าถ้าใช้ไม่ดีนะครับทำให้เกิดปัญหามากมายครับ AI กำลังจะถูกจับไปปรับทัศนคติในยุโรปครับห้ามใช้ AI ที่เป็นอันตรายครับแล้วก็ลดความเสี่ยง AI ที่อาจจะมีความเสี่ยงสูงต่อชีวิตคนครับตลอดจนกำกับดูแล AI ที่เลือกปฏิบัตินะครับกับคนได้ไปละเมิดสิทธิคนครับ ยุโรปกำลังผลักดันกฎหมายฉบับนี้อยู่ถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมานะครับจะกระทบต่อ AI ทั้งโลกและบริการที่จะเกิดขึ้นกับประชาชนครับไม่ว่าจะเป็น AI ที่พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาหรือ AI ที่พัฒนาโดยคนไทยก็ตามครับเพราะว่าต่อไปคนที่พัฒนาระบบขึ้นมาก็คงอยากให้พัฒนาระบบขึ้นมาใช้ได้ทั่วโลกครับถ้ายุโรปซึ่งก็เป็นตลาดใหญ่กำหนดกติกาไว้ถ้าไม่ทำตามกติกาก็จะมีโทษทั้งปรับนะครับและโทษต่างๆมากมายครับเพราะฉะนั้นนี่คือก้าวสำคัญที่ผู้พัฒนา AI ผู้ใช้ AI ต้องติดตามกันครับคุณณฐาครับ
ทั้งหมดก็คือคิดยกกำลังสองสำหรับวันนี้ค่ะขอบพระคุณอาจารย์สมเกียรติค่ะ